ที่ผมเคยบอกหลายครั้งว่า เราอย่าประมาทคิดว่า ชาตินี้เราปฏิบัติธรรม นิดหน่อย พอสมควร เอาแค่อยากทำเฉย เราตายไปเราก็จะไปดี อย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาด ไม่มีอะไรแน่ เราจะไปเป็นหมาก็ได้ชาติหน้า เราจะลงนรกก็ได้ คนที่ไม่ลงนรกมีแต่พระโสดาบันขึ้นไปแค่นั้น นอกนั้นจะให้ดีแค่ไหนจะปฏิบัติธรรมแค่ไหน ยังลงนรกได้อยู่ สังเกตว่า เราอยู่ในนี้เนี่ย ข้างใต้เนี่ยนี่ มีสัตว์เล็กๆเยอะแยะมดปลวก ไม่รู้มันมีชีวิตกี่ร้อยล้านกี่พันล้านอยู่ข้างใต้ แล้วบุคคลบนมนุษย์นี่มีเท่าไหร่ ใช่ไหมหกพันล้านทั้งโลกนี้ มีน้อยมากเทียบกับ ตรงนี้อาจจะมีหกพันล้านแล้วก็ได้ ในสัตว์ตัวเล็กๆเพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่ ยากจนไม่รู้จะยากยังไงที่พระพุทธเจ้าพูดว่าเต่าตาบอด มีพายุพัด ตะวันตกไปตะวันออกพายุพัดเหนือไปใต้ ทะเลนี้ก็คลื่นลมพัดตลอดเวลามีแอกอันเล็กๆสี่เหลี่ยมขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วเต่าตาบอดร้อยปีโผล่หัวมันขึ้นมาบนเหนือน้ำที่หนึ่งหายใจแล้วเสียบไปแอกนี้พอดีนี่คือโอกาสของการเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเราคิดว่าชิวๆเราเป็นคนดีอยู่แล้วปฏิบัติธรรมพอสมควรแล้วจะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยอันนี้ฝันเอา คิดเอาเอง ความเป็นมนุษย์ที่เราว่ามนุษย์เป็นผู้ประเสริฐเพราะมันเกิดยากมากๆ แต่จริงๆมันยังไม่ประเสริฐหรอก ถ้าเรายังใช้ชีวิตหลงโลกเราก็ไม่ต่างจากสัตว์เหมือนกัน เราก็กินขี้ปี้นอนเหมือนกัน เหมือนกับมันมันทำเป็นเหมือนกัน มันมีความทุกข์หาความสุขมันก็ทำเป็นเหมือนกัน แต่เรามีความสามารถมากกว่าเราหาได้เยอะกว่ามัน เราไปเที่ยวเมืองนอกได้มันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะให้เรา เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐเราต้องประเสริฐจริงๆมนุษย์ประเสริฐที่ไหนประเสริฐที่ใจของ ใจเราเป็นพระ ถึงจะเป็นประเสริฐขึ้นมาได้ ถ้าใจเรายังเต็มไปด้วย ความทุกข์ กิเลส โลภโกรธหลง อิจฉาริษยาขุ่นเคือง สารพัดกิเลสเล็กกิเลสน้อยเราประเสริฐไม่ได้ เราก็ไม่ต่างจาก สัตว์ สัตว์มันก็รักตัวเอง ใครมาบุกรุกที่มันมันก็ กัดมันก็ฆ่ามันก็ทำร้ายอะไรอย่างนี้ ลองไปคิดดูดีๆว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเราจะต่างอะไรกับมัน เราคล้ายๆมันแต่เราดูมีวัฒนธรรมมากกว่ามันนิดหน่อย <laughs> เราด่าเป็นผู้ดีได้มันทำไม่เป็น ถ้าเราฟังเทศน์ครูบาอาจารย์เนี่ยเราจะเจอหลายองค์พูดว่า เราทำงานไปด้วยปฏิบัติธรรมด้วยก็ได้ เคยได้ยินไหม ทำแบบนั้นได้ แต่ต้องถามตัวเองว่าทำได้จริงหรือเปล่าอันนี้คืออย่างแรก อย่างที่สองก็คือว่า ถ้าทำอย่างนั้นได้จริงๆ ทำไม องค์ที่พูดถึงไปบวช ต้องคิดด้วย ทำไม คนที่พูดแบบนี้ทำไมไม่อยู่ทำงานในโลกไปบวชทำไม นี่เราฟังอะไรเราต้องรู้จัก ที่จะ มาพิจารณาว่าแล้วเขาทำแบบนั้นหรือเปล่าคนที่พูด เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เขาสอนว่าเราทำงานไปด้วยปฏิบัติด้วยก็ได้อันนี้เป็นความเห็นผมคือว่า ให้กำลังใจให้กำลังใจกับคนที่ยังมีภาระหน้าที่จริงๆอันนี้ ยังปลีกวิเวกออกมาไม่ได้ ก็คล้ายๆว่าเออก็ทำงานไปด้วยปฏิบัติไปด้วยควบคู่กันไปให้กำลังใจไม่ให้เสียกำลังใจว่าเลิกปฏิบัติธรรมแบบนั้นไม่ใช่แบบ แต่ถ้าคนมันมีทางแล้ว ที่อย่างที่บอกหลวงพ่อเขียน ไม่มีใครบ้าอยู่ที่เดิม <laughs> เราก็มีตัวอย่างทั้งสองแบบเลย แต่ตัวอย่างที่แท้จริงก็คืออะไรตัวอย่างที่แท้จริงคือคือแบบนี้เขาไป ส่วนครูบาอาจารย์ที่พูดในแบบที่เราให้เราทำงานเขาก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกันจริงๆมันมีแบบเดียวก็ไปหมด แต่ที่เขาจะพูดแบบไหนนั่นเอง ที่แต่ละคนบางทีไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยคล้ายๆว่า อยากปฏิบัติธรรมมาก แต่มันยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะที่จะเลิกทำอะไรทุกอย่างเนี่ย เหมือนกับว่าจะออกมาปฏิบัติธรรมเลยเนี่ย แต่รู้ว่าจิตใจคนนี้ยังไม่พร้อมเนี่ย เราก็จะบอกว่าอย่าเพิ่ง มันเป็นเฉพาะคนเฉย ไม่ใช่ว่าทุกคน มันเป็นสภาวะของจิตใจของคนมันพร้อมหรือยัง ถ้าออกมาเลยเนี่ยกลายเป็นเดี๋ยวแทนที่จะได้ปฏิบัติธรรม ฟุ้งซ่านหนักกว่าเดิมอย่างนี้ ก็ยังอย่าเพิ่งออกมา มันยังไม่พร้อมขนาดนั้น แค่นั้นเอง แต่หลักๆนี่ส่วนใหญ่ ไม่มีใครอยู่หรอก ชีวิตทุกคนมันไม่แน่ เดี๋ยววันดีคืนดีก็ เดินข้ามถนนดีๆ คนชน ตกไปปุ๊บรถเมล์เหยียบหัวทับตาย เนี่ยอยู่ดีตาย มันจะมีเรื่องบังเอิญขนาดนั้นโอ้โหแบบ เกิดกับชีวิตเราก็ได้ ตอนนี้บอกให้ทุกคนคิดว่าเราจะตายเลย คิดไม่ได้เราไม่เคยคิดว่าเราจะตายเลย เหมือนที่ผมเคยบอกว่าแค่เราไม่สบายเรายังไม่เคยคิดเลยว่าเราจะไม่หาย เราคิดไม่ได้เลยว่าเราจะไม่หายเราคิดอย่างเดียวว่าเราจะหายหายแน่ๆมันหายมาตลอดมันต้องหาย เรายังคิดไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราจะไม่หาย เพราะฉะนั้นเราจะประมาทกับชีวิตไม่ได้ คือมันหายากไงคนที่ อันนี้มีพร้อมทุกอย่างใช่ไหมปัจจัยพร้อมศรัทธาพร้อมรู้ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สูงสุดที่เราจะต้องไปให้ถึง เรารู้สิ่งที่ เป็น ทาร์เก็ตที่ใหญ่มากสำคัญมากสำหรับเรา แต่เราไปติดกับ ก้อนเล็กๆอันนี้ ปล่อยไม่ได้นี่ปล่อยไม่ได้เขี่ยออกแค่เขี่ยออกก็หลุดแล้วนี่ปล่อยไม่ได้ ไม่อยากให้เสียโอกาสแบบนั้น อะไรอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราปล่อยไม่ได้ถ้าเราลองปล่อยมันจะปล่อยได้ ไปเมืองนอกเนี่ย เพื่อนชวน ลองเหล้าลองเบียร์ลองบุหรี่ลองยาเสพติดอะไร นึกออกไหมถ้าเป็นวัยรุ่น เด็กๆเนี้ย เหมือนกับว่าเพื่อนท้าทายนี่บางทีมันเสียหน้า มันก็ ลองสุดท้าย แต่ถ้าเราไม่ลองสักอย่างไม่ไม่มีใครบังคับเราได้ เนี่ย ง่ายๆแบบนั้นถ้าเราจะทำสักอย่างอะไรก็ฉุดเราไว้ไม่ได้ เหมือนกันมันปัญหาที่เราเอง ปัญหาที่เราเองที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าความมุ่งมั่น เราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำเหมือนกับเราเคยทำสิ่งอื่นๆในโลกมันจนประสบความสำเร็จ ถ้าเรามุ่งมั่นเท่ากันนะ สบาย ทำอะไรก็สำเร็จ พระพุทธเจ้าพูดว่าเราเป็นทายาทของกรรมนะ กรรมนี่เป็นนายเหนือเราอย่างเงี้ยมีชีวิตไปตามกรรมเนี้ยแล้วเราคิดว่า เราจะเอาอำนาจพลังอำนาจจากไหนที่จะไปชนะกรรมได้ คนเราหนีกรรมไม่ได้ เพราะนั้นสิ่งที่เราหนีได้อย่างเดียวก็คือหนีสังสารวัฏนี้ให้ได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องมา ดิ้นรนแบบนี้เหมือนเดิม ดิ้นรนทำบุญใช่ไหม เราถูกสอนมาว่าทำบุญทานเนี่ยเราจะได้ร่ำรวย มีโชคมีลาภอะไรเขาว่าไป เราไม่ต้องดิ้นรนที่จะไป หาเงินมาทำบุญเพื่อเราจะรวย เพื่อเราจะสุขสบาย เพื่อเราจะอะไร เราออกไปจากมันเลยดีกว่า เราใช้เวลาออกจากมันไปเลยดีกว่าไม่ได้ใช้เวลาจะไปหาสิ่งเหล่านี้ ต่อให้วันหนึ่งมันจะต้องไม่มีแต่ถ้าจิตใจเรา เข้มแข็งแล้ว จิตใจเรา อยู่เหนือแล้ว เหนือโลกไปแล้ว ต่อให้มี เราก็ไม่เป็นไร แต่ในขณะที่สมมติว่ามีทุกสิ่งพร้อมแต่จิตใจเรายังเหมือนเดิม มีไปอะไรพอย เพราะเรายังทุกข์เหมือนเดิม มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก มันช่วยเรามีความสุข นิดหน่อยกับอะไร safety รู้สึกปลอดภัยดี ที่ทุกอย่าง in control พอสมควร คิดไปโปรเจกต์ในอนาคต มีเงินเพียงพอที่จะ เข้าโรงพยาบาล เสียบสายนี้เสียบสายนั้นเสียบนู่นเสียบนี่เสียบ อะไรอย่างเงี้ย ประกันชีวิตที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติธรรม ฝึกให้จิตใจอันนี้พ้นจากทุกข์ไปให้ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะอยู่ได้กับสถานการณ์ไหนก็ได้ สถานการณ์ของกรรมแบบไหนก็ได้ที่มันจะเข้ามาหาเรา ตอนนี้เรายังมีแรงแม่ยังมีแรง พ่อยังมีแรง เราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราทำนี้ก่อนนะครับเราก็ทำนี้ก่อนเพราะอะไรเราวางทุกสิ่งทุกอย่างไป priority หลังสุดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างของเราคืออะไรการปฏิบัติธรรม เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเราแต่วางเอาไว้ที่หลังสุด เลือกทำอันนี้ก่อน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  เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เอาอันนี้มาไว้ข้างหน้าสุด ต้องทำอันนี้ก่อน อย่างอื่นต้องลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราจะมี แพลนใหม่ของชีวิต การปฏิบัติธรรมนี่คือว่าเป็นการฝึกนิสัยของจิตใหม่ ถ้าเราขอต่อนี่เท่ากับเราให้อาหารมัน เรากำลังฝึกนิสัยใหม่อยู่แต่ถ้าเราขอต่อจนจบเนี่ย เท่ากับว่าเรากำลังเป็นนิสัยเดิมก็คือว่าพอเราต่อจนจบเนี่ยมันก็ปกติที่เป็นธรรมชาติของจิตเดิมอยู่แล้ว เนื้อออกมามันคิดตลอดไม่ได้ แต่เรากำลังฝึกนิสัยนะว่าพอไม่ปกติปุ๊บเราจะไม่ยุ่งกับมันอ่า เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันนะ เราแค่ไม่ยุ่งกับมันเฉย เรากลับมารู้สึกตัวไว้ ไม่เข้าไปในความคิดนั่นเอง มันจะมาอดทนหน่อยอดทนหน่อยรู้สึกตัวไว้ จะบีบมือกำมือคลายมืออะไรก็ได้รู้สึกว่า มันจะต่อสู้นิดหน่อยต่อสู้นิดหน่อยอดทนหน่อย สองสามนาทีเดี๋ยวมัน นี่เราฝึกนิสัยใหม่ของจิต เราฝึกนิสัยใหม่ก็คือว่าตั้งแต่เราเห็นมันเริ่มจะไม่ปกติเนี่ยนะครับ รู้สึกตัวว่าไม่เข้าไปคิดต่อ มันเหมือนเราดูละครดูหนัง หรือเราอินกับอะไรอะไรเงี้ย มันก็บีบคั้นจิตใจเราเหมือนกันแต่เราก็ชอบเนาะ เหมือนอกหักก็เปิดเพลงเศร้าซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยอยากให้มันดีสุดๆมันรู้สึกว่ามันชอบเนี่ยเรากำลังชอบนรกอยู่ เรากำลังฝึกจิตให้มันชอบนรกอยู่ เราอย่าไปทำแบบนั้น พอมันมีความกระเพื่อมหวั่นไหวเกิดขึ้นเนี่ยเรารู้ทันว่ามันกระเพื่อมแล้ว แล้วก็ ไม่เข้าไปตามนั้น กลับมารู้สึกตัวไว้พอความคิดแบบนี้มันจางคลายไปปุ๊บ ปัญหานั้นจะต้องแก้ค่อยแก้ได้ ค่อยรู้ว่าจะทำอย่างไรยังไง บนพื้นฐานของจิตที่มันเป็นกลางแล้วมันไม่มีอคติซ้ายขวา มันจะไม่ทำอะไรด้วยอารมณ์เลยทีนี้ ปัญหาจะถูกแก้ได้ง่ายๆมันจะไม่ใช้อารมณ์ถ้าเราใช้อารมณ์ไปต่อแล้วมันจะ แล้วมันจะเกิดเรื่องใหม่ ที่เราจะต้องทุกข์อีกอะไรเนี่ยเกิดกรรมก้อนใหม่เกิดหลายอย่างเลย สารพัดบาปกรรมอะไรเกิดมาหมดเนี่ยจากการที่เรา ไม่หยุด ความปรุงแต่งตรงนี้ แต่เราจะหยุดได้ก็ด้วยความรู้สึกตัว เราไม่ใช่ไปหยุดมันเราแค่เปลี่ยนความสนใจไปที่ความรู้สึกตัวเฉย แล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจางคลายไป พอมันหายไปไม่ใช่เราไม่เห็นว่ามันหายไปเราก็เห็นแล้วมันหายไป แล้วเราก็เข้าใจไตรลักษณ์ อัตโนมัติเลย ว่าอ๋อเนี่ยมันไม่เที่ยง แล้วมันก็มาเองไปเอง เป็นอนัตตาอะไรนี้อืม เปลี่ยนแปลงคุมไม่ได้ ตั้งอยู่ไม่ได้เป็นทุกข์ จิตใจมันก็เข้าใจเองจากการที่เราเนี่ยกลับมารู้สึกตัว เหมือนเรามาเป็นผ้าขาวก็เห็นอะไรชัดๆเห็นอะไรชัวร์ๆอ่าแต่ถ้าเราไป ดูมันไป อารมณ์เกิดขึ้นตามความกระเพื่อมนี่เข้าไปแล้ว เข้าไปเป็นมันแล้วแล้วเราก็ไปดูไตรลักษณ์ไม่มีประโยชน์เลย คิดเอา มันสำคัญมากเราต้อง รู้สึกตัวจิตใจต้องปกติอยู่ เราจะเห็นเห็นอะไรนี่เห็นได้ชัดเจนเห็นได้จริง แต่โอเคก็แบบที่ก็คือว่า ฝึกนิสัยใหม่ ฝึกนิสัยจิตใหม่อย่าไปตามมันไป การตามมันไปแบบนั้นเนี่ยคนทั่วไปก็ทำแบบนั้นแหละแต่เราดีกว่าเขาหน่อยเรารู้ว่าปกตินี่มันดีกว่าแต่คนทั่วไปก็ไม่รู้จักปกติเลย แต่เราดีแค่นั้นไม่พอเราต้องดีกว่านั้น เราต้องไม่ตามไปเลยแต่แรกเปลี่ยนนิสัยจิตใหม่ฝึกอุปนิสัยใหม่ แล้วพอมันรู้จักอุปนิสัยใหม่ จิตใจมันจะเป็นเอง ที่ผมบอกต่อไปมันมาปุ๊บมันกระเพื่อมปุ๊บมันไม่เอา มันรู้ทันมันไม่เอาเลย มันก็รู้ทันเองเหมือนกัน เมื่อก่อนเราฝึกที่จะเรียนรู้โลกภายนอกอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ฝึกเรียนรู้โลกภายในของเราเนี่ย มีให้เรียนรู้เยอะโลกภายใน ทำไมเรายังทุกข์อยู่ทำไมเรายังทุกข์อยู่ เส้นสายปฏิจจสมุปบาทตั้งเยอะอย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆเรียนรู้ถอยกลับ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 เขาเรียกว่าปฏิจจฝ่ายดักนี้ มันจะเรียนรู้เอง จากเราเรียนรู้ภายในเรานี่แหละ ปฏิจจจะเกิดขึ้นในใจเราเองไม่ต้องไปอ่าน เราจะรู้เองว่าอ๋อมันจะถอยกลับมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อาจจะพูดภาษาบาลีไม่ได้เลยแต่เราก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ บางทีมันรู้โดยไม่มีคำพูดไม่มีความหมายหรอก มันก็รู้อะมันก็รู้ก็รู้มันไม่มี ว่า อะไรเป็นอะไรแต่ว่า พอเราต้องพูดต้องอธิบายก็ต้องคิดออกมา ให้เชื่อไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นอย่างนี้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  แต่ถามว่าจริงๆเราต้องรู้ขนาดนั้นไหมไม่ต้อง ที่ผมบอกเราแค่เปิดไฟแล้วทุกอย่างก็หายหมดแล้วความมืดก็หายหมดแล้ว สว่างหมดแล้ว อะไรแบบนั้น แต่จิตใจมันสว่างแล้วมันก็ไม่มีแล้วนิวงนิวรณ์ บาปอกุศลเนี่ยมันเกิดไม่ได้ หมดสิทธิ์ แต่ว่าถ้าเรายังมี อนุสัยมีสังโยชน์มีอะไรที่ยังไม่หมดมันก็ยังเหลือโผล่มาบ้างโผล่บ้างแต่ว่า นิดหน่อยไม่เยอะ ขั้นแรกของพวกเราทุกคนเราต้องพ้นความดิ้นรนไปให้ได้ ถ้าเราพ้นความดิ้นรนของจิตใจไปได้เนี่ยความทุกข์เราจะหายไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราตั้งใจว่า ถ้าเราจะมีความทุกข์หายไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยยอมสละเวลา สักนิด ทั้งชีวิตที่เหลือของเรา คุ้มเกินคุ้ม ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้ในชีวิตที่ทำมาอีกแล้ว แต่ในเรื่องความคิดเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องเข้าใจยากเหมือนกัน คนเราเข้าใจความคิดเนี่ย บางทีเราเข้าใจเรื่องความคิดนี่ส่วนเดียวว่าความคิดนี่เป็นอันตราย เราเข้าใจความคิดเป็นความอันตรายแต่จริงๆสิ่งที่อันตรายคือความปรุงแต่ง ไม่ใช่ความคิด คือมันมีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่า เราไม่เข้าไปปรุงแต่งมันต่อมันก็ไม่มีอะไร แต่ปัญหาของพวกเราทุกคนที่มันทุกข์เพราะเราเข้าไปปรุงแต่งความคิดอีกที พอมันเกิดขึ้นเราก็เอาเป็นของเราแล้วก็ปรุงแต่งมันไปเรื่องหลังจากนั้นมันเลยเป็นของเราหมดเลย แล้วเราก็ต้องทุกข์ในที่สุด บางทีเดี๋ยวนี้เราไปพูดกันเรื่องความคิดความคิด จนความคิดนี่มันเป็น เป็นตัวอันตรายของมนุษย์เราเลย แต่จริงๆในสุดท้ายเราจะใช้ความคิดได้ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนที่เราถูกความคิดใช้เราทีนึงอืมเพราะฉะนั้นความคิดในที่สุดเราจะใช้มันเราจะใช้มันเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่ใช่ตัวอันตรายขนาดนั้นแต่ที่มันอันตรายคือเราเราถูกมันใช้ เราเป็นทาสมันอีกทีนึง ช่วงแรกเนี่ยเขาถึงบอกว่า ให้ระวังความคิด ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วอย่าตามมันเข้าไปอะไรแบบเนี้ย คนปฏิบัติช่วงแรก มันเลยต้อง รู้สึกเหมือนความคิดเป็นสิ่งที่เราต้องระวังมาก ที่จะคอยรู้ทันมันไม่เข้าไป แต่ว่าเราอย่าไปเผลอเข้าใจผิดขนาดว่ามันเป็นศัตรูเรา เพราะในในที่สุด พอขันธ์ห้านี้มันบริสุทธิ์แล้วอะ ขันธ์ห้านี่มันมีสัญญาสังขารสัญญาคือความจำได้สังขารนั่นคือความคิด มันยังต้องใช้ได้ แต่ความคิดนี้มันก็บริสุทธิ์เพราะสัญญามันบริสุทธิ์ การรับรู้ก็บริสุทธิ์วิญญาณนี่การรับรู้ก็บริสุทธิ์ คือรับรู้เฉยๆ มันก็บริสุทธิ์ ผมเลยบอกว่าตั้งแต่แรกบอกว่า พอเราปฏิบัติธรรมไปนี่เราจะเป็นคนธรรมดาจริงๆ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเราไม่ทุกข์กับธรรมชาติไม่ทุกข์กับสิ่งแวดล้อม ที่เราทุกข์เพราะเราแตกแยก เราแบ่งแยกกับธรรมชาติ เราแบ่งว่านี่เขาเรา นั่นของเขานี่ของเรา มันเลยต้องทุกข์ขึ้นมา แต่พอเรากลับสู่ธรรมชาติเดิมเราจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เขาเรียกว่าเราจะรู้จักสมมุติ รู้จักวิมุตติ แล้วก็อยู่กับมันอย่างกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อก่อนเราปฏิบัติ เราไม่รู้จักวิมุตติ เราไม่รู้จักสมมุติ เราหลงผิดอยู่ เราเห็นอะไรเป็นจริงเป็นจังไปหมดไม่รู้ว่ามันเป็นแค่สมมุติ อย่างนี้เขาเรียกว่าคนไม่เคยปฏิบัติธรรมก็เป็นแบบนั้น คนแบบนั้น คนในโลกเขาเรียกว่าคนธรรมดา แต่พระอรหันต์เรียกว่าคนเรียกว่าคนบ้า เพราะว่ามันหลงผิด มันเข้าใจผิด แต่พอเราเริ่มปฏิบัติธรรมเราเริ่มรู้ว่าไอ้นี้เป็นสมมุติแล้ว เหล่านี้เป็นสมมุติ เหล่านี้เป็นเพียงธาตุขันธ์เป็นเพียง สภาวะธรรม ที่เราเห็นมันเป็นส่วนๆเป็นแยกเป็นส่วนๆ เราเห็นมันเป็น เหตุปัจจัย เราก็เลยรู้จักสมมุติขึ้นมา ว่าอ๋อสิ่งต่างๆเนี่ยมันประกอบรวมกันนี่ มันเลยกลายเป็นโต๊ะ เป็นแก้วเป็นอะไรเกิดจากทรายเอามาทำอะไรไม่รู้จนมันกลายเป็นแก้วอะไรเงี้ย พอมันเป็นรูปร่างแบบนี้มีหูอย่างนี้เราก็เรียกมันว่าแก้ว เราเหมือนกับเราปฏิบัติธรรมเราก็เลยแยกแยกออกแล้วอ๋อแต่ละอย่างมันก็เป็นแค่ ดินน้ำลมไฟสมมุติ เป็นแค่อะไรอะไรก็ตามที่เป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันสืบเนื่องกันไปนี่เราเรียกว่าเราเริ่มรู้จักแล้วว่ามันเป็นแค่สมมุติ เราเอาความเป็นตัวเป็นตนเอาชื่อไปใส่ให้มันเองทีหลัง แต่พอวันนึงที่เราเข้าถึง สภาพ วิมุตติ เราก็จะรู้จักว่าอ๋อ วิมุตติปรมัตถ์ นิพพาน สุญญตาความว่างอะไรเนี่ยเป็นแบบนี้ พอถึงวันนั้นเราก็เลยรู้จักทั้งสมมุติรู้จักทั้งวิมุตติ พอเรารู้จักทั้งสองอย่างปุ๊บเราก็เราก็เข้าใจว่าสองอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้แยกกันแบบ แบบนั้นพอเรารู้จักมันปุ๊บ มันจะเป็นความกลมเกลียวกลมกลืน เราจะไม่แบ่งแยกเลยว่า ขณะนี้เรารู้สึกว่าไม่มีตัวตนนะเราเป็นไม่มีตัวตนเราเป็น เป็นพระอรหันต์เป็นพระโสดาบันเป็นอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลย เราจะ รู้จักทั้งสมมุติรู้จักวิมุตติจนมันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราก็เลยสามารถจะเห็นสัมผัสได้ยิน ฟังอะไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติแห่งความเป็นปกติที่มันรับรู้อย่างบริสุทธิ์เฉยๆ โดยไม่มีอวิชชา เป็นบ่อกเกิดให้การรับผัสสะนั้นพาไปปรุงแต่งต่อจนเกิดอุปาทาน ยึดมั่นขึ้นมาแล้วก็พาเราไปเป็นทุกข์ในที่สุด เกิดตัณหาอะไรไปเรื่อยจนเป็นทุกข์ในที่สุด ชีวิตเราก็เลยเป็นชีวิตที่แท้จริงขึ้นมา เป็นชีวิตที่ ปกติสุขอย่างแท้จริง เป็นชีวิตที่พ้นทุกข์ สิ้นเชิง แล้วเราก็ มีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ย มันเหมือนอยู่ไปเฉยๆดูเหมือนทำไมมันไม่ค่อยมีอะไรในชีวิตเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงถ้าคนที่ถึงจุดนั้นก็จะรู้ว่า ถ้าเรามีชีวิตเหมือนเมื่อก่อนนี้เรามีแต่ทุกข์ เราร่างกายทุกข์ไม่พอจิตใจเราก็ทุกข์ด้วย แต่ถ้าเรา เข้าถึงสภาพเดิมแท้สภาพความว่างสภาพความเข้าใจรู้จักวิมุตติสมมุติแล้วเนี่ย เรา จะมีชีวิต ในแบบที่ หนังสือก็มีเขียนว่าชีวิตที่คิดไม่ถึง มันไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันก็เป็นคิดไม่ถึงจริงๆว่าเราจะมีชีวิตแบบนั้นได้ เราไม่ใช่ว่า จะคิดเอาเหมือนเรามีความสุขในโลกอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แบบนั้น แค่เราลองจินตนาการถึงชีวิตที่จิตใจที่ไม่มีความอยาก ไม่มีความดิ้นรนที่จะได้ความสุขอะไรเลย เรายังจินตนาการสภาวะนั้นแบบนั้นเนี่ยไม่ได้เลย มันอธิบายยาก คำพูดที่จะพูดได้คือว่ามันมีชีวิตที่แท้จริง เราจะรู้จักการมีชีวิตที่แท้จริง เราจะรู้จัก ว่า เราเกิดมาเนี่ยแล้วเราได้ หลงผิดไปนานเท่าไหร่ในเมื่อในอดีตเมื่อก่อนเราอยู่นรก เราเป็นคนเนี่ยแต่เราอยู่ในนรกมานานเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะมีวันนี้อะไรเงี้ย คนในโลกเข้าใจว่าตัวเองมีสุขมีทุกข์ปนๆกันไป ไม่ได้มี ไม่ใช่รู้สึกว่าถึงกับเป็นนรกอะไรแบบนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเข้าถึงความเป็นวิมุตติเข้าถึง สภาพจิตใจที่มัน เป็นปกติ พอสมควรไม่ต้องโดยสมบูรณ์หรอก เราจะรู้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของเรานี่มัน นรกชัดๆ เราจะเห็นว่ามันเป็นความทุกข์มาก เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราก็เลยตกเป็นทาส ของความปรุงแต่งเป็นทาสของความคิดเป็นทาสของความเชื่อของตัวเอง เราเลยไม่เคยมีชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง ชีวิตที่สดชื่นชีวิตที่ สิ้นความกังวล สิ้นความ พะวงสิ้นความ หวัง สิ้น สิ้นทุกอย่าง มีชีวิตอยู่กับ ขณะนี้อย่างเดียว แต่ว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะทำอะไร ถ้าเรามีแพลนจะทำอะไรเราก็ยังใช้ความคิดได้ว่าเราจะทำอะไรแพลนจะไปนี่ไปนั่นก็ทำได้เหมือนเดิมแต่ว่า มันไม่มีความกังวลไม่มีความพะวงไม่มีอะไรเหมือนที่เราเคยเป็นเมื่อก่อน เรายังมีชีวิตได้เหมือนเดิมเมื่อก่อนแต่ไม่มีทุกข์ในที่ผมบอก มันอธิบายยาก แต่อยากให้ทุกคนถ้าตั้งใจมุ่งมั่นเนี่ย เราจะมีชีวิตที่แท้จริงได้